ปรักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชา เสร็จสิ้นภารกิจเยือนเมียนมาในฐานะผู้แทนพิเศษอาเซียนครั้งแรก การเยือนใช้เวลา 3 วัน แต่ไม่เป็นไปตามเป้าในการขอพบกับผู้แทนทุกฝ่ายของเมียนมา ได้พบกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์และผู้แทนรัฐบาลทหารเมียนมาเท่านั้น คำขอพบองซานซูจีและผู้แทนรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือรัฐบาลคู่ขนานเมียนมาถูกปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าอยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดี และหลายคนถูกเรียกว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย ขณะที่ความพยายามผลักดันฉันทามติ 5 ข้อของอาเซียนยังไม่คืบหน้า เมื่อวันนาหม่องลวิน รัฐมนตรีต่างประเทศในรัฐบาลทหารเมียนมาย้ำ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเมียนมาเป็นผู้กำหนดเท่านั้น การเยือนเมียนมาครั้งนี้ของผู้แทนพิเศษอาเซียน สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายต่อต้านรัฐประหาร ที่มองว่าอาเซียนไม่ควรยืนข้างกองทัพเมียนมา
ខ្ញុំយល់អំពីហេតុផលដែលនៅពីក្រោយការរិះគន់ឬក៏ការចង់ឃើញថាទស្សនកិច្ចរបស់ខ្ញុំគឺការមិនចង់ឃើញថាទស្សនកិច្ចរបស់ខ្ញុំគឺជាការផ្ដល់ភាពស្របច្បាប់ទៅឲ្យក្រុមប្រឹក្សារដ្ឋបាលរដ្ឋ។
ขณะที่การปะทะยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องในหลายพื้นที่ เดือนที่แล้วกองทัพเมียนมาใช้เครื่องบินขับไล่ เฮลิคอปเตอร์และปืนใหญ่ ยิงถล่มทางตะวันออกของเมียนมา กองทัพระบุว่าใช้อาวุธหนักเพื่อกำจัดกลุ่มที่กองทัพเรียกว่ากลุ่มก่อการร้าย สมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองเมียนมา รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปราบปรามแล้วมากกว่า 9,800 คน และมากกว่า 100 คนถูกตัดสินประหารชีวิต ผู้เชี่ยวชาญตั้งคำถามถึงบทบาทอาเซียน
แม้กระทั่งนอกเหนือจากการไปพบเนี่ยประเด็นเรื่องการเมืองแล้วเนี่ยอาเซียนบรรลุอะไรได้บ้าง เช่นหนึ่งในฉันทามติอีกหนึ่งข้อก็คือเรื่องการหยุดยิงใช่ไหมคะเรื่องการใช้ความรุนแรงก็ดูเหมือนก็จะไม่ได้เหมือนกันก็คือก็ไม่ได้อะไรได้พบตัวแทนแล้วก็ได้รับคำตอบจากเขาว่านี่เป็นสถานการณ์หรือกิจการภายในประเทศเขาอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เลยเป็นข้อที่เราคิดว่าเราควรจะต้องแบบกลับมาตั้งคำถามกับบทบาทของอาเซียนแล้วอาเซียนควรจะต้อง จัดการไหมยกตัวอย่างเช่น จะใช้ การลงคะแนนเสียงข้างมากไหมเพราะว่าที่ผ่านมาอาเซียนใช้วิธีการมีฉันทามติใช่ไหมคะในการที่จะมีแถลงการอะไรออกมาดังนั้นเนี่ยอาเซียนก็เลยยังไม่มีฉันทามติอะไรอาจจะเรียกได้ว่าฉันทามติ5ข้อนี้เป็นข้อที่ก้าวหน้าที่สุดตั้งแต่มีการตั้งอาเซียนมาต่อประเด็นเรื่องพม่า นะคะแต่ว่าจนถึงบัดนี้ฉันทามติ5ข้อนั้นก็ไม่ได้รับการผลักดันหรือว่าไม่ได้รับการตอบสนองจากภาคีสมาชิกซึ่งก็คือประเทศเมียนมา
ត្រឡប់មកពីទស្សនកិច្ចនៅទីក្រុងណៃពីដោ ខ្ញុំបាន ធ្វើ
ผู้แทนพิเศษอาเซียนยอมรับว่าสถานการณ์ในเมียนมามีความซับซ้อนและอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้
សន្និសីទកាសែតជា ភាសាអង់គ្លេស ប៉ុន្តែ យើងបាន ទទួល ព័ត៌មានមកវិញ ថា
ภายในช่วงที่กัมพูชาเป็นประธาน
ជំនួបនេះមិនអាច
อีกด้านได้เห็นท่าทีของกัมพูชาต่อสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่หลายฝ่ายไม่คาดว่าจะได้เห็น เมื่อผู้นำกัมพูชาและญี่ปุ่นออกแถลงการร่วมไม่เห็นด้วยกับการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติอย่างรุนแรง และเรียกร้องให้รัสเซียยุติสงคราม
Mr. President, Mr. Secretary General, Cambodia expressed its grave concern on the situation unfolding
ในการลงมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชา
and human suffering as well as
ชาติเมื่อต้นเดือนที่ ผ่าน มา
for the loss of life.
กัมพูชาไม่เพียงลง
One base of principles of international trade.
มติสนับสนุน ยังเป็นเจ้าภาพร่วมหรือโคสปอนเซอร์
26 February.
ในการยื่นเสนอมติ ผู้เชี่ยวชาญมองท่าทีของกัมพูชา
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้เนี่ยฮุนเซนเนี่ยมุ่งไปที่จีน นะฮะในทุกเรื่องในทุกด้าน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยลองนึกอย่างนี้นะฮะหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าตราบใดในโลกนี้ยังขัดแย้งกันอยู่ นะครับอย่างคุณจะไปสร้างทางรถไฟความเร็วสูงเหมือนที่สร้างในลาวแล้วเนี่ยจะเชื่อมมาไทยอะไรพวกนี้นะครับอย่างในพม่าเนี่ยยังสร้างไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรฮะก็เพราะปัญหาทางการเมืองเราก็จะเห็นนั่นแหละฮะมันก็จะ
อืม ค่ะ
ไปสิ่งที่เกี่ยวพันซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ถ้าเรามองในแง่ของมหาอำนาจก็คือจีนเนี่ยโลกนี้ต้องสงบนะฮะหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางถึงจะไปได้
อืม
นั่นแหละฮะมันก็เลยกลายเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่กัมพูชาพึ่งพาอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่รัสเซีย นะครับเพราะฉะนั้นการแสดงท่าทีอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ยืนอยู่บนผลประโยชน์ตรงนั้นเมื่อไม่มีผลประโยชน์อะไรมากมายเนี่ยก็ไม่มีผลกระทบอะไรถ้าเขาจะไปแสดงในลักษณะไหนก็ได้
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวอาวุโสสะท้อนว่าสิ่งที่อาเซียนจะเรียนรู้จากสถานการณ์ในยูเครนสู่วิกฤตเมียนมาคือการทำงานร่วมกันผลักดันฉันทามติ 5 ข้อและร่วมหาทางออกที่ยั่งยืนเพื่อหลีกเลี่ยงแนวโน้มการเดินหน้าสู่สงครามตัวแทน ชลันธร โยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS รายงาน